วันนี้เราพาทุกคนมาเพ้นท์เคสกันค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ ก็เราจะใช้ 3 สีด้วยกันนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สีที่ใช้เป็นสีอะคริลิกนะคะ เริ่มแรกก็สีฟ้าทาบลงไปเลยนะคะ ตามรูปเลยค่ะ ก็สีอะคริลิกเนี่ยมันจะแห้งไวนะคะ ทุกคนก็ต้องรีบทานะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปก็ผสมน้ำได้นะคะ แล้วก็ปาดไปค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำตรงพื้นหลังตรงที่เป็นท้องฟ้าค่ะ ให้มันดูมีมิติมากขึ้น เราก็ใช้สีม่วงผสมสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปาดแล้วก็รีบถูนะคะ เพราะว่าสีพื้นหลังของเราเนี่ยมันยังไม่แห้ง เวลาเราเกลี่ยเนี่ยมันจะเกลี่ยได้เนียนกว่า ถ้าสีแห้งไปแล้วจะเกลี่ยได้ช้าแบบได้ไม่ค่อยเนียนนะคะ ใช่ ต่อมาก็จะเป็นท้องฟ้าสีชมพูนะคะ เห็นว่าตรงแม่น้ำเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบสีชมพูด้วยอะไรเงี้ย เราก็เกลี่ยค่ะ รีบเกลี่ยผสมสีขาวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเส้นก้อนเมฆค่ะ เส้นก้อนเมฆแล้วก็เราจะใช้ปลายด้ามนะคะ เป็นแบบตรงๆอะค่ะทุกคน <laughs> เห็นไหมอะ เข้าใจไหม พูดไม่ถูกเหมือนกัน มันเรียกว่าอะไร ใช่ แล้วเราก็ดูเลยค่ะว่าแบบเนี่ย รูปที่เราใช้เนี่ยมันมีกี่เส้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แท็บๆไปนะคะ หรือว่าถ้าตั้งตรงๆเนี่ย ความเป็นก้อนเมฆอะจะสวยกว่าค่ะ ถ้าแบบว่าเราเอาแปรงปักไปตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะได้ความ smooth กว่าด้วยเห็นไหมคะ เราจะใช้2แบบนะคะ ถ้าเป็นก้อนเมฆ มันจะได้ความเป็นเส้นตรงแล้วก็ความเป็น smooth นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเส้นขอบฟ้าเนาะ แล้วก็เกลี่ยไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงเส้นๆอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยออกมาเป็นเส้นตรง ส่วนตรงสีชมพูตรงนี้มันยังไม่สวย เราก็เติมเข้าไปค่ะ ให้แบบว่ามันมีความชมพูมากขึ้นเนาะ ตรงนี้ค่ะใช้แปรงเล็กนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เป็นเส้นลายน้ำอะค่ะทุกคน ก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยแบบ อันนี้ก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ <laughs> เกลี่ยแบบต้องไม่ตั้งใจอะแต่จริงๆเราตั้งใจนะ แต่แบบต้องไม่ตั้งใจอะทุกคน เข้าใจฟีลปะ ถ้าใช้แปรงหัวแบบหัวสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย มันจะมีความเกลี่ยง่ายขึ้นค่ะทุกคน โอเคค่ะ มาต่อกันที่ตรงเป็นเส้นก้อนเมฆบางๆเนาะ เราก็ใช้สีม่วงอ่อนนะคะ ปาดไปผสมกับสีฟ้าเล็กน้อยให้มันมีความเป็นมิติมากขึ้นเนาะ แล้วก็ปาดลงไปเลยค่ะ การที่เราใช้แบบเนี้ยคือมันจะมีความเป็นเส้นแล้วก็ มันจะไม่ให้ความเป็นเส้นจนแบบว่า มองออกว่าเป็นเส้นขนาดนั้นอะมันจะมีความแบบ smooth ของสีผิวของสีอะค่ะทุกคน แล้วก็ปาดไปเลยค่ะ อันนี้คือต้องรีบปาดนะทุกคน เพราะว่าถ้าแบบสีแห้งปุ๊บ เวลาเราเอาสีใหม่มาเกลี่ยเนี่ย มันจะไม่มีความเนียนค่ะ เราก็ต้องรีบปาดนะคะ ส่วนตรงนี้เห็นไหมว่า เราอะ เกลี่ยไปจนถึงข้างในก้อนเมฆเข้มๆเลย เพราะว่าเราอยากให้เห็นแบบ ความแบบ smooth ของสีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันควรจะเป็นแบบสีท้องฟ้า ฟ้าแบบฟ้าอ่อนๆเนาะ เราก็เพิ่มไป ถ้ารู้สึกว่าตรงไหนเนี่ยมันไม่ smooth เนี่ย เราก็สามารถเกลี่ยไปใหม่ได้นะคะทุกคน ให้มันมีความ smooth หรือไม่เราก็ใช้ผสมน้ำ เอาน้ำเนี่ยมาแตะๆนิดนึง แต่ว่าอย่าแตะเยอะนะคะ ไม่งั้นสีเนี่ยจะหลุดจากเคสค่ะ แต่ถ้าเราจิ้มๆแบบนั้นนะมันจะมีความแบบ เกลี่ยง่ายกว่า อันนี้ก็จะถ้าเราจิ้มแบบนี้มันจะได้ feel แบบก้อนเมฆ เบลอๆอะไรเงี้ยนะคะ เห็นไหมเห็นความก้อนเมฆเบลอไหม แต้มเล็กน้อย เวลาไปจุ่มสีก็ไม่ต้องจุ่มเยอะมากนะคะ ถ้าเราไปจุ่มเยอะมากเนี่ย สีมันจะค่อนข้างเข้ม เพราะฉะนั้นเราอยากได้ความเบลอเราจะจุ่มสีแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ก็จริงๆแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ